อะ
ยังไง
ยังไงต่อทุกคนหนูร้อนหนูขอถอดเสื้อได้ไหมคะ
อย่าถอดกระโปรงก็พอพี่ว่า แฮชแท็กมันจะขึ้นเทรนด์แน่ๆ
เฮ้ยมันเป็นเพลงที่ดีค่ะแต่ละ
นักดนตรีเล่นได้แค่นั้นเองก็คงไม่สามารถที่จะรันเมโลดี้ ถอดมันก็ได้
มันร้อนมันหล่นเยอะเลยค่ะ อ่า ได้ค่ะโอเค ใครเอาไหมคะถ้าเป็นแบบว่าคอนเสิร์ตเมื่อก่อนก็คือโห
นะ
โคตรโคตรร็อกเกอร์เลยอ่ะนะ
มันพวกมันเอาจริงนะเดี๋ยวก่อนนะ พวกเอาจริงๆนะ เออ นะ
คนจีนคนนี้สู้มากเจียโยละเจียโยละ
ทุกคนบอกว่าเอายังไงตกลงแกจะแจกจริงใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวมันจะวุ่นวายนิดนึงนะ
โอเคหนึ่งสองสาม พี่
พี่แอ
พี่แอมยืมหน่อยได้ไหมคะ
ยืนได้ ใส่ได้ใครจะบอกจะใส่ไม่ได้บ้า มันง่ายมากเห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวคืนให้
มันแยกไม่ออกอยู่แล้วระหว่างพี่แอมกับหงเนี่ย
พี่มะนาวสวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่ดาวหน่อยนะคะ พี่ดาวบอกว่าไม่ได้ตั้งหวังว่าจะได้รับการต้อนรับที่เกรียวกราวขนาดนี้นะคะ อ่ะ ก็ ร้องไปแล้วนะหนึ่งเพลงน้องน่าจะแบบชื่นใจแล้วเดี๋ยวเราแบบพูดคุยกันนิดนึงดีกว่าผมมาจากเวที AF เนาะ เดี๋ยวเรากลับใครแบบยังจำเรื่องราวตอนที่น้องประกวดได้อยู่ไหมคะยังจำได้ไหม เดี๋ยวพี่แอมพี่อัดเนี่ย ตั้งใจฟังนิดนึงนะคะพี่แอมคะไม่เอานะคะกลับมาอะไรนะเมย์ไม่เอาไม่เอาอ่ะเมย์ถามว่าเดี๋ยวน้องจะแบบอยากจะย้อนรำลึกไปนิดนึงว่าเอ้ยตอนประกวด AF เนี่ยพวกเรายังจำบรรยากาศตอนนั้นกันได้อยู่หรือเปล่า ข้างหลังพูดใส่ไมค์ข้างหลังขอน้ำขวดนึงให้น้องค่ะขอบคุณค่ะผมก็มีไมค์เนาะพี่ว่างงเหมือนกัน
เดี๋ยวพูดเองแล้วดูเหมือนใช้ไง
โอเคเดี๋ยวย้อนกลับไปที่เรื่อง AF ก่อนนิดนึง ตอนอยู่ในบ้านรู้สึกยังไงบ้างนะตอนประกวดตอนนั้นอ๋อขอน้ำก่อนไม่ตอนนี้สคริปต์ยังเข้าไม่ได้ค่ะน้ำต้องมาก่อนนะคะ
ส่งต่อกันมาเลยก็ได้ค่ะ
ฮะคอแห้งคอแห้งร้องเพลงคอแห้งละ วันนี้ก็คือห้องน้ำเก็บไว้ให้ผมคนเดียวนะคะ
เพลงเดียวก็แห้ง
เพลงเดียวแห้งแล้วนะคะ ในสคริปต์เนี่ยดูต้องมีสติขนาดไหนนะคะกินน้ำกินน้ำให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็อยากพูดเยอะๆคิดถึงแฟนคลับอยากแบบอยากพูดคุยกับแฟนคลับเยอะๆอะไรนะโอเคละ
我放在这里可以吗？ขอบคุณค่ะ
อ๋อขออนุญาตกันนะคะ จ้า AF เมื่อกี้พี่อยู่ที่ AF แล้วพี่อยู่ที่ AF ก็คือเดี๋ยวเล่าความรู้สึกเรานิดนึงตอนนั้นประกวด AF ตอนอยู่ในบ้าน AF เป็นยังไงบ้างนะ อันนี้อยู่ในคำถามผม
หนูก็ประกวด AF มา3 ปีนะคะก่อนจะได้ LAF 10จริงๆมีไปแบบ AF 7 F8 แล้วก็มา AF 10นี่เพิ่งมาได้ตอน AF 10
จริงๆก็คือมันไม่ได้ได้มาง่ายๆด้วยนั่นหมายความว่าแบบ
ใช่ประกวด
มันก็มีความหมายกับเรามากๆเนาะถูกไหมแบบครั้งที่สาม
มานาน อืม
ตอนเอาใหม่ตอนอยู่ในนั้นก็คือ ต้องพยายามเยอะแล้วกว่าจะเข้าได้
จริงแต่พอเข้าไปเราก็ต้องพยายามยิ่งกว่าเพราะนั่นแบบคือช่วงนั้นนะพอไปอยู่ในทีมฝากรักใช่ไหมคะทุกคนก็เก่งหมดเลยแล้วแบบว่ามันก็จะมีแบบว่าที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราอ่อน
คือเป็นปีที่มันมีแยกสีเนาะถูกไหมแยกทีม
ใช่ เออ แล้วแบบเราอ่อนที่สุดในทีมหรือเปล่าแล้วก็ยิ่งพยายามให้หนักแล้วก็เครียดร้องไห้บ่อยมากจริงไหมคะ
กดดันตัวเอง จริงไหมพวกเราแอบดูอยู่
จริง จริงเพราะว่าไม่ใช่นะหนูรู้ทุกอย่างแล้วเพราะว่าหนูไปนั่งดูพันทิปแบบอ่านทุกหน้าเลยอะแล้วก็แบบ เหมือนลุ้นไปด้วยเข้าใจปะก็เลยจำความรู้สึกได้
ก็เดี๋ยวนะหน้าที่เราก็คือศิลปินไง
ก็อยากรู้ไง ก็อยากรู้เออก็เลยแบบไปอ่านมา
ไปอ่านพันทิป อ่านแล้ว happy
happy
โอเคโอเคอ่าน happy ก็โอเค เราต้องทะเลาะกันอยู่นิดนึง
ยืนเฉยๆไง
อ๋อพี่ต้องอยู่เฉยๆโอเคก็พี่ก็ต้องคอยแบบงั้นเดี๋ยวพี่อยู่ตรงนี้ดีกว่า
เออ มันไกลเกินไปไหมโอเค
แล้ว ตอนนั้นก็บอกว่าพี่เขาอยากมาถ่ายรูปหนู
อ๋อโอเค
โอเคเอาอย่างตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะงั้นถัดมานะคะพวกเราเคยปล่อยให้หงยืนปากเหวปะ
เคยยืนครั้งหนึ่งนะใครจำได้ไหมคะ week ไหน
เขาเคยยืนแค่ครั้งเดียวนะมีใครจำได้ไหม
week ไหน
จำไม่ได้ไม่เป็นไรลองเดามาสิก็มี1ถึง 10อ่ะ
ลองดู
เราก็เดาๆสนุก
ใครรู้ไหมคะมีใครรู้ไหม
มีใครจำได้ปะ เฮ้ยได้ยินแว่วๆหง
ใช่ week 3
ปรบมือให้คนที่จำได้หน่อย FC
ซึ่งมันเป็นแบบ
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างตอนนั้น
คือนอยเลยเพราะว่าแบบมันเป็นครั้งแรกที่ฝากรักแพ้ใช่ไหมคะแล้วก็คือพอฝากรักแพ้ปั๊บเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าคนที่คะแนนน้อยที่สุด3คนออกมายืนปากเหวหนูก็เลยคิดว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเราคะแนนน้อยมาตลอดเลยหรือเปล่าแล้ว
คิดว่าแบบเราแน่ๆไหม
แบบ แบบคิดอาจจะเป็นเราก็น่าได้อะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็แบบเหมือนคิดว่าแบบที่บ้านอ่ะแบบน่าจะเป็นป้ายไฟของที่บ้านเราไม่มีแฟนคลับหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็นึกว่าแบบว่าของที่บ้านหมดเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็พอออกมายืนใช่ไหมคะคือใจนึงอ่ะ ก็ไม่อยากให้เขาประกาศชื่อเพื่อนนะแต่ก็ไม่อยากได้ยินชื่อเราเหมือนกันอ่ะ
คนดีมันมีนางฟ้ากับนางมาร
ใช่
กระซิบอยู่สองฝั่ง
มันลุ้นมากวี
บี้
โอเคแต่ก็รอดไปพอรอดไปแล้วหน่อยตอนแรกนี่จะเล่าความลับให้ฟังก็คือ พอก่อนวีคสี่ใช่ไหมคือตอนนั้นจะไปสั่นกระดิ่งแล้วนะของ AF10 เขามีแบบว่า
ยอมใช่ไหมแบบไม่ไหวแล้ว
ถ้าคุณแบบยอมแพ้แบบออกอย่างเงี้ยไปสั่นกระดิ่งออกก็ได้อะไรเงี้ยแบบเหมือนแบบแล้วก็แบบคิดว่าเฮ้ย
ตอนนั้นคิดอะไรอยู่
เราทำได้ไม่ค่อยดีวีคนั้นเพลงบังเอิญโลกกลมพรหมลิขิตหนูก็เลยคิดว่า เราน่าจะออกแทนพี่ริวเนาะอะไรอย่างเงี้ยแบบมันก็นอยอ่ะเราก็หนูก็คิดว่าหนูจะออกดีแต่ณวันนั้นนะคะ
มีจุดเปลี่ยน
มันมีคนคนหนึ่งค่ะ
ว่าไป อันนี้พี่ต้องรู้สึกไงก่อน
อันนี้หนูมาเล่า
ฮะ
นี่แล้วโอ้โห
อ่ะเล่า เลยเล่าเลย
แม่จ้านี่ก่อนเข้าบ้านแม่มากระซิบบอกว่า
ว่า
แม่ไปดูดวงมา
ทำให้เรามั่นใจขึ้นเลย
แม่บอกว่าหยกก็ไม่ต้องหวังอะไรมากนะเพราะว่า เดี๋ยวแบบเขาบอกว่าแบบว่าเราจะแบบเดี๋ยววี11ออกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแม่ก็ให้ความมั่นใจ ลูกสาวก็เลยไปยืนแบบเออได้แหละวันเนี้ยได้กลับบ้านแหละ
ใช่
แม่ก็ให้สร้างขวัญกำลังใจไว้ก่อน
แล้วด้วยวี11หนูก็เลยคิดมาตลอดว่า เป็นชื่อเราแน่ๆเลยคือแบบดูเพื่อนๆเราก็ไม่มีใครน่าจะออกแล้ว
ใช่เป็นพี่ก็เชื่อแม่ให้กำลังใจเราไว้ขนาดนั้นพี่ก็เชื่อเราต้องฟังแม่เราอยู่แล้ว
เอออะไรแบบ
แต่ตอนพวกเราโหวตเป็นไงบ้างวีคนั้น สู้สุดปากสุดใจเหมือนกันเนาะใช่ไหมเพราะมันคือ เออชนะหมอดูได้นะปรบมือให้ตัวเองกันหน่อยเออทำให้น้องเป็นแบบตัวจริงได้นะ
หนูอ่านมาพันทิปวันนั้นวิ่งเร็วมาก
พันทิปอีกแล้วพันทิปมาอีกแล้ว
พันทิปวันนั้นก็คือบอกว่ามันจะมีคนมาเปิดบอกว่ามีวงในบอกว่า
อ่ะ วงใน
หงหยก
วงในเขาเก่งกัน
อะไรแบบเนี้ยแล้ว
วงในเขาก็เก่ง
เขาก็จะเติมจะเติมเติมแบบจับมือไปด้วยกันนะอย่าทิ้งใครไว้คนใดคนหนึ่งนะอะไรอย่างนี้
อ่า
แล้วพอประกาศชื่อแบบเราเข้าเราก็เลยเหวอนิดนึงว่าแบบ
เราแม่เลิกหมอดูสิคนนั้นไม่ได้แล้วหมอดูคนนั้นเออใช้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เลย ใช่เพราะแบบพอประกาศชื่อวี23หงหยกหนูก็แบบเฮ้ยทำไมเป็นกูอ่ะอะไร
เออก็เลยช็อกนิดนึงแต่ก็ดีใจ
แต่ ก็ดีใจอะได้เข้ามา
พวกเราเก่งมากปรบมือให้ป่าหนึ่งหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ต้องมาสุดท้าย
ต้องมาสุดท้ายต้องได้รับเสียงปรบมืออย่างเกรียวกราวนะคะสวัสดีป๋าอีกครั้งนะคะ งั้นเดี๋ยวเข้านิดนึงว่าณตอนนั้นเนาะเราก็มีปล่อยเพลงมาหลังจากที่เราแบบประกวดเสร็จออกมาเรียบร้อยเรามีเพลงอะไรเป็นของตัวเองบ้างนะหมอ
มี3เพลงค่ะมีเพลง
มี3ซิงเกิลนะ
แล้วเขาก็รักกันมี เพลงที่ 2เป็น
จำเพลง
You Are Beautiful เนาะเธอผู้งดงามประกอบ Yes or No
ประกอบเพลงของน้องนะ
เพลงสุดท้ายเป็น With You เป็น Chinese version จากของพี่กรมอะไรเงี้ยค่ะ3 เพลง
น้องก็กลับไปย้อนฟังกันได้เรื่อยๆเนาะ3เพลงของน้องนะคะแล้วก็หลังจากนั้นพวกเราก็มีได้ไปจอยมินิคอนใช่ไหม
มินิคอนทั้งหมดกี่ครั้งนะ
กี่ครั้งนะ ถามใคร
มีใครที่ไปทุกครั้งไหมมั่นใจว่าไปทุกครั้งยกมือหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะ ใครไปทุกครั้งเลยมินิคอนน้อง
ไปทุกครั้งไม่ต้องบอกไป
อ๋อโอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ต้องไปนะคะ
มีอะไรบ้างมีหงหยก
อาจจะมีแบบสลับกันไปบ้างแหละ
ใช่มีหงหยก More Than Me มี The Playlist by หงหยก Winter with หงหยก มี Away with หงหยกล่าสุดชื่ออะไรนะ
อ่ะ
หงหยก with you ป่ะหรืออะไรสักอย่างอะไรประมาณนี้
อ่ะ ใครไปล่าสุดคะ
อะไรอ่ะจำอันไหนได้คะ
พี่ผู้จำอันไหนได้กูจำได้อันนี้อันไหน
More Than Me เออ
มาแดนมีแรกๆเนาะมาแดนมี โอเคแล้วจริงๆน้องก็ออกมามีทั้งเพลงมีฟิตคอนแล้วก็มีได้เล่นภาพยนตร์ใช่ไหม
ใช่ Yes or No 2.5
เข้า วงอยู่นะ เราก็ยังไปดูด้วยกันอยู่เนาะใช่ไหม
น้องฟ้า
ฟ้าผมสั้น
ผมทรงอะไรก่อนนะตัวเอง
<laughs> ผมสั้นซอยเนาะน้องฟ้าแล้วมีซีรีส์ด้วย
ซีรีส์
ซีเล่นะซีเล่
ตอนแรกมีเรื่องแสนดีใช่ไหมคะแล้วก็มีอะไรอีกอะ แสนดีก็มี ตีสาม The Series ซีรีส์ผี
เข้ามาก
อะไรประมาณนี้แล้วก็ Happiness The Series ใช่ที่ทำกับของ โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาค่ะของ on ช่องห้าใช่อันนั้นเขียนบทด้วย
อ่าได้แบบพัฒนาความสามารถอีกด้านหนึ่งเนาะ
เออ
หลังจากนั้นนะมีทั้งเป็นแบบในมุมศิลปินละแล้วเรามีได้ทำผลงานอะไรอีกนะหลังจากนั้นมีเป็นนักข่าว
ใช่แล้วก็มีโอกาสเหมือนแบบช่วงนั้นเขาหา พิธีกรรายการห้องข่าวเยาวชนก็เลยแบบว่าไปทำ อะรายการห้องข่าวเยาวชนที่พวกพี่ไปรอที่ทิปโก้กันใช่ไหม
อ่าที่เราว่างคนว่างคนว่างกลุ่มหนึ่ง นะคะ อะไรงานเงินก็งงเหมือนกันวันธรรมดาธรรมดาช่วงเวลางานนะคะ
ทุก5 โมงอะไรแบบนี้
ไปก็จะไปรอ ก็จะไปรอกัน
แต่มันช่วยหนูได้เยอะนะ หนูเป็นคนแบบพูดไม่ชัดพูดเร็วช่วงนั้นต้องฝึกรอเรือรอลิงรายการสดอะไรอย่างนี้ แล้วก็เคยแบบเหมือนแบบผวนชื่อผิดชินเซอาโบะชินโซอาเบะอะไรอย่างเงี้ยรายการสดแล้ว ก็
ตั้งใจไหม
ไม่ได้ตั้งใจสิแต่มันก็แบบว่าทำให้เราแบบเหมือนตื่นเต้นอ่ะมันรายการสดอ่ะเออมันก็มีแบบ
เป็นคน อ่าอ่า แต่ก็จริงๆก็น่าจะได้รับอะไรจาก
ใช
แล้วมัน่ก็พัฒนาตัวเองอีกด้านหนึ่ง
สวนเสือศรีราชาย่อเป็นคำว่า <laughs> ตื่นเต้น อ๋อเดี๋ยวที่นี่กัน
ใช่ เพราะเราเป็นคนมีสติดีอยู่แล้วโดยปกติเราเป็นคนมีสมาธิ
ถือว่าทำให้เราได้ฝึก
อ่าถือว่าได้ฝึกแหละเนาะใช่ไหมอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะมีไปเป็นแบบพิธีกรรายการข่าวแล้วก็มีไปทำเพจท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
หลายอย่าง ใช่ ทำเพจท่องเที่ยวค่ะ
อ่าแล้ว
เป็นครีเอทีฟด้วยเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยก็แบบว่าได้ฝึกอะไรพวกเนี้ยเราก็สนุกดีค่ะ
อื